หนังสือจำนวนไม่ต่ำกว่า สองพัน เล่มต่อวันเป็นภารกิจที่หนักไม่น้อยในการทำงานของโครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงาค่ะ ที่จะต้องทำการแยกประเภทต่างๆ เพื่อนำไปจัดเรียงใส่ตู้เย็น หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องใช้ตู้เย็นเก่ามาเป็นที่เก็บหนังสือนะคะ นั่นก็เพราะว่าทางมูลนิธิได้รับการบริจาคตู้เย็นที่ใช้การไม่ได้มาจำนวนมาก จึงคิดเอามาสร้างเอกลักษณ์เพื่อดึงดูดให้คนหันมาสนใจการอ่าน และลองเปิดตู้หนังสือเย็นๆนี้ค่ะ โครงการอ่านสร้างชาตินั้นมีการส่งต่อหนังสือที่ได้รับบริจาคมาไปยังโรงเรียนในจังหวัดต่างๆ ที่ยังขาดแคลนหนังสือค่ะ โดยจะส่งต่อเป็นตู้หนังสือเย็นๆแบบนี้ล่ะค่ะ ตู้หนังสือเย็นๆนี้เริ่มจัดทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ โดยการร่วมมือร่วมใจของอาสาสมัครและมูลนิธิกระจกเงา ในการรับบริจาคหนังสือตามจุดบริจาคต่างๆ โดยมีจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อจะปลูกฝังให้เกิดการรักการอ่านหนังสือ เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับเด็กและประชาชนค่ะ โดยตอนนี้ตู้เย็นหนังสือของโครงการได้ส่งต่อไปยังวัด ชุมชนต่างๆ มากกว่า สามสิบ จุดค่ะ ซึ่งพี่จรัญมาลัยทอง หัวหน้าโครงการบอกว่าการส่งต่อหนังสือไปนั้นจะต้องดูความต้องการของชุมชนเป็นหลัก เพื่อจะได้ส่งต่อหนังสือไปตรงตามเป้าหมายค่ะ
เราต้องส่งให้กับตรงตรงกับวัย หนังสือควรอยู่ควรตรงกับวัยผู้ผู้อ่าน เช่นหนังสือผู้ใหญ่ก็ต้องต้องถึงมือผู้ใหญ่หนังสือเด็กก็ควรอยู่ในมือเด็ก เรื่องที่สองเนี่ยเราก็พยายามออกแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้มัน ให้มันมีชีวิตชีวา นะครับนอกจากเรานอกจากเราส่งหนังสือให้กับ คนที่ขาดแคลนซึ่งอยู่ห่างไกลและยากจนแล้วเนี่ยเราก็ส่งให้กับ คนที่อยู่ในชุมชนแออัด คนที่อยู่ในแวกปริมณฑลนี่แหละคนทำงานใน นิคมอุตสาหกรรมโรงงานอย่างนี้เป็นต้นก็ควรจะได้รับหนังสือดีๆไปไปอ่านเพื่อเพื่อเพิ่มทักษะชีวิต
และในวันนี้มีน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจากโรงเรียนสามเสนวิทยา มาเป็นอาสาสมัครตัวน้อยที่เข้ามาช่วยกันคัดแยกหนังสือ โดยมีผู้ปกครองมาช่วยและให้กำลังใจอีกแรงค่ะ ซึ่งถือเป็นการปลูกฝังและร่วมกันทำงานเสียสละเพื่อสังคมอีกด้วยค่ะ
ผมก็สนับสนุนเขาอะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะฮะ มันเป็นเรื่องที่ช่วยสังคมนะครับ เพราะว่าพวกเราคือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม ยังไงเสียเนี่ยเราอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือสังคมเนี่ยให้ไปด้วยกันแล้วก็ไปให้รอดนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีแล้วเราก็ต้องแบ่ง มีกำลังก็ต้องแบ่งนะครับ มีทุนทรัพย์ก็แบ่งก็ช่วยกัน
หนังสือเย็นๆหลังผ่านกระบวนการแยกประเภทได้เรียบร้อยนะคะ นอกจากจะส่งต่อไปยังโรงเรียนต่างๆแล้ว ตามสถานที่ชุมชนทั่วกรุงเทพก็สามารถใช้บริการได้เช่นกันค่ะ อย่างพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ บอกว่าเป็นประโยชน์มาก เพราะที่ชุมชนมีเด็กๆจำนวนมากค่ะ และจะมาใช้บริการเป็นประจำ
ก็ประทับใจนะที่เขาเอาหนังสือดีๆมาให้อ่าน โดยที่ฆ่าเวลาบางทีนั่งรอผู้โดยสารก็นานเกิน ก็เลยต้องเอาหนังสือมาอ่านฆ่าเวลาก็โอเคดีอะจ้ะ
การบริจาคหนังสือถือเป็นการส่งต่อความรู้ที่ไม่สิ้นสุดค่ะ สร้างคุณค่าและส่งต่อประสบการณ์ต่างๆให้คนอีกกลุ่มหนึ่งได้อย่างมากมายค่ะ และหากชุมชนใดที่สนใจจะบริจาคหนังสือ หรือต้องการตู้หนังสือไปตั้งในชุมชน ก็สามารถติดต่อมายังโครงการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม สอง สอง สาม หก เจ็ด ค่ะ ทางมูลนิธิยินดีจะจัดส่งถึงที่เลยละค่ะ ธนิตาเทียนเงินไทย พี บี เอส รายงานค่ะ
ท่านผู้ชมคะช่วงของสถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะเรามีโครงการอ่านสร้างชาติกับมูลนิธิกระจกเงานะคะผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะคะหัวหน้าจรัญมาลัยกุลค่ะหัวหน้าโครงการอ่านสร้างชาติค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับโครงการอ่านสร้างชาตินี่ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ทำให้เด็กๆนั้นมีพื้นที่ในการอ่านที่มากขึ้น แล้วก็ใกล้ตัวพวกเขามากขึ้นด้วยนะคะคงต้องถามพี่จรัญก่อนว่าทำมาแล้วกี่ปี
อืม
แล้วแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เราคิดว่าตู้หนังสือ ต้องมาจากตู้เย็นทำมันได้ยังไงคะ
อืม
คือแรกเริ่มเดิมทีนี่เราเราคิดว่าเราจะตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจะจัดการหนังสือบริจาคก่อน
ค่ะ
อืม
เราเริ่มแต่ปีห้าหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
คือเราคิดว่าหนังสือบริจาคนี้จริงๆแล้วเป็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีกระบวนการจัดการบริหารให้มันเกิดคุณค่ามูลค่าสูงสุดมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะหนึ่งเรื่องไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ใหม่ประหยัดพลังงานสองคนโอกาสมีคนที่มีหนังสือมีโอกาสได้แบ่งปันคนอื่น
อืม
เปิดช่องทางในการ มีส่วนร่วมของคนที่มีมีหนังสือในมือ
ค่ะ
ทีนี้พอจัดการพัฒนาการจัดการหนังสือบริจาคไปเรื่อยๆเราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลนี่แหละโรงเรียนขนาดเล็กห้องสมุดชุมชนห้องสมุดหมู่บ้านอบตอบตกลุ่มชมรมคนที่ทำงานพัฒนาในพื้นที่เราหนุนหมดขอขอให้เขาขอหนังสือเรามา
อืม
แต่เราใช้แนวคิดว่าเราต้องคัดแยกเฉพาะหนังสือที่ดีและมีประโยชน์เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
คือหลักการคือผู้รับมีมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่แพ็คใส่กล่องส่งไปโดยที่ผู้รับไม่รู้ข้างในคืออะไรนี่เป็นปัญหา
อืม ค่ะ
เพราะมันจริงไปมันไม่ตรงอ่ะบางทีหนังสือผู้ใหญ่ไปอยู่ในมือเด็กนี่มัน
เด็กก็ไม่อ่านอีก
มันก็ไม่ตรงวัตถุประสงค์นะคะ
ใช่มันต้องหนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กไปอยู่ในมือเด็กหนังสือส่งเสริมอาชีพทักษะชีวิตไปอยู่ในมือผู้ใหญ่
ค่ะ
The Secret อะไรเงี้ยนะฮะอื
อันนี้ถูกต้องถูก
ค่ะถ้า
ม
ทีนี้
อย่างนั้นตู้หนึ่งเนี่ยค่ะจะมีหนังสือกี่ประเภทบ้างคนกี่ช่วงวัยมาใช้บริการได้บ้างคะ
ครับก็จริงๆเราส่งแรกเริ่มเดิมทีเราส่ง เป็นส่งบริษัทขนส่งไปรษณีย์เราไม่ได้ส่งแบบนี้
อ๋อไม่ได้ใช้ตู้เย็น
ใช่ใช่ส่งไปเป็นเป็นล็อตๆเป็นลังๆ
ส่งไปเป็นลังๆ อืม
เอ่อช่วงหลังๆมาเราก็อีกหน้างานหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าสนใจจริงๆเราน่าจะออกแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้มันดูมีสีสันดูมี
ค่ะ
เออเขาเรียกอะไรโน้มน้าวหรือว่าดึงอ่าใช่อยู่แบบนี้เดินเดินผ่านมาเอ้ยมีตู้
สร้างจุดสนใจ
ใครเออ
เย็นอะไรจะมาเป็นตู้หนังสือเปิดดูหน่อยเอ้ยมีหนังสือ
อ๋อ
มันก็ได้ อย่างน้อยคือถ้าเกิดถ้าเกิดทฤษฎีที่บอกว่าสภาพแวดล้อมมันมีส่วนกำหนดกระตุ้นหรือมีอะไรเล้าให้คนได้อ่านหนังสือเช่น นั่งนั่งอยู่มีพ่อแม่อ่านอยู่คุณตาคุณยายญาติพี่น้องอ่านอยู่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกแปลกแยกกับหนังสือมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเออคนอ่านหนังสือต้องเป็นพวกใส่แว่นตาหนาเตอะเท่านั้น
อืม อื
อาจไม่ใช่มันเป็นความเข้าใจผิดอย่างอย่างมหันต์เลยที่
ม
คือเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้หนังสือมาอยู่ใกล้ชิด
ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะกับ คนอ่านจะทุกวัยไหนก็ตามและอย่างตู้เย็นอย่างที่พี่จรัญว่านะคะท่านผู้ชม
ถูก
ตู้เย็นนี้ถ้าเกิดสมมติมีคนเขาติดต่อเข้ามาบอกขอตั้งตู้ขอตู้เย็นหนังสือเนี่ยไปตั้งที่ชุมชนของผมหน่อยหนังสือที่จะถูกจัดเข้าไป วางแผนยังไงคะ
คือแรกเราเราเราคิดว่าเราต้องคุยกับชุมชน
อืม
เขาเราไม่ได้แบบเดินเดินผ่านไปนึกจะไปตั้งก็ตั้งเลยเป็น
อืม
ค่ะ
ไปไม่ได้ไม่งั้นหาย
อื
ค่ะมัน
คือ
ม
ต้องมีผู้รับผิดชอบ
เราคุยใช่หนึ่งถ้าเกิดเราสมมติว่าเราเรานำร่องโดยตั้งที่วินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นำร่องโดยชุมชนแออัด
ค่ะ
แล้วก็ไปนั่งคุยกับเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ไม่จะเป็นประธานมูลนิธิเอ้ยขอโทษประธานชุมชนหรือ เอ่อประธานวินมอเตอร์ไซค์คุยกับเขาว่าไอ้ตู้แบบนี้มีหน้าที่อะไร
ค่ะ
แล้วเขาที่เขาที่มีส่วนร่วมเขาจะเขาจะส่วนร่วมยังไง
อื
เช่นเขาอาจจะนอกจากสมาชิกในวินมอเตอร์ไซค์ได้อ่านหนังสือ
ม
เขาอาจจะต้องแนะนำคนอื่นด้วย เอาจริงเอาเข้าจริงวินมอเตอร์ไซค์นี่รู้จักคนเยอะมาก
กว้างขวางกว้างขวาง
เพราะเพราะว่าผู้โดยสารเขาใช่เขาหลากหลายทั้งคนทำงานออฟฟิศคนทำงานโรงงานพ่อค้าแม่ขาย
เป็นผู้กว้างขวางในแต่ละพื้นที่นะคะ ค่ะ
นักลงนักเรียนนักศึกษาเยอะหมดเลย
คือพี่จรัญจะบอกว่าใครที่รับตู้เย็นนี้ไปตั้งในบริเวณของท่านไม่ว่าจะเป็นมีวินมอเตอร์ไซค์ที่สภากาแฟร้านกาแฟประจำ
อ่า
ครับ
หมู่บ้านอะไรก็ตามคุณมีหน้าที่เป็นเหมือนพิตตี้ด้วยก็คือเชิญชวนคนมา
ครับ
อ่านหนังสือนอกจากตู้เย็นมันจะทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่นะคะทำให้คนเขาตู้เย็นอะไรมาอยู่ วินมอเตอร์ไซค์ตู้เย็นอะไรมาอยู่ร้านกาแฟอันนี้อาจจะไม่
บริการน้ำฟรีหรือ
ครับ
สงสัยเปิด
เปล่าอะไรอย่าง
ครับ
มามีน้ำอัดลมขายไหมอ้าว
งี้เนาะ
<laughs> มีแต่หนังสือ
ครับ
นะแต่ก็เป็นเทคนิคนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คือเราเราเราคิดว่าคือต้องต้องต้องให้เขามีส่วนร่วมคือเขาร่วมรับผิดชอบ
ดีค่ะ
มันจะได้มันก็เคยมีนะเคยมีแบบว่ามีแบบหายบ้างอะไรบ้างคือ
อ่า
อืม
ค่ะ
เราไม่ซีเรียสเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่เรากำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะไม่เคยอ่านหนังสือเลย
อ
อืมื
ม
มันมันแตกต่างกับกลุ่มคนชนชั้นกลางที่มีมีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นคนแนะนำหรือเป็นนักศึกษาที่ยังไงก็ต้องอาจารย์ต้องบังคับให้อ่านแ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่คนในกลุ่มเหล่านี้ รู้สึกแปลกแยกอะรู้สึกไม่ได้เป็นไม่มีความสำคัญ
อืม
มันอาจจะต้องเดินเรื่องโดยการให้ให้เห็นคุณ
คุณค่าของการอ่านก่อน
คุณค่าของการอ่านก่อนว่ามีประโยชน์ยังไง
ทำยังไงให้เขาเห็นคุณค่าของการอ่านล่ะคะ
จริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่ต้องอ่านหนังสือที่เขาชอบก่อน
อืม
อืม
เราจะบอกว่าเราชอบเจ้าชายน้อยแล้วเราบอกว่านี่หนังสือที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ถ้าคุณไม่อ่านคุณแย่แน่ไม่ใช่มันเป็นประเด็นที่เราชอบแต่ประเด็นที่เขาชอบเกิดสมมติว่าเขาชอบท่องเที่ยว เขาอยากเขาเขานั่งอยู่เฉยๆในวินมอเตอร์ไซค์นานๆเขานั่งอยู่ในชุมชนที่เขาไม่ค่อยเห็นอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ดูทีวีก็งั้นๆแหละแต่ถ้าเกิดมีหนังสือบางเล่มที่เขาเปิดมาเจอ มาเจอว่าเอ้ยที่นู่นมันมีที่นี่สวยงามแล้วซึมซับกับตัวหนังสือบาง ไม่ต้องเยอะหรอก
อืม
เดี๋ยวมันค่อยๆขยับ
เขาก็จะติดใจ
ครับมันมีงานงานวิจัยหลายหลายหลายที่มากที่
ค่ะ
ตัวบ่งชี้ว่าคนเริ่มต้นอ่านหนังสืออย่างประเทศบางประเทศเนี่ยเริ่มต้นจากการ์ตูนเนี่ย
เอาสิ่ง
ทำไมยก
อืมจากสิ่งที่
ที่ชอบที่สุดอื
ใช่ยกยกระดับการอ่านไป
ชอบ
ม
ถึงงานวรรณกรรมชิ้นดีๆไปถึงทำงานวิจัยได้ยังไงเพราะว่าเขาเริ่มต้นอ่านก่อน
อืม ค่ะ
ดีมากงั้นถามน้องหญิงน้องหญิงชอบอ่านหนังสืออะไรคะ
อืม จริงๆหนูชอบอ่านหนังสือพวกแฟนตาซีท่องเที่ยวแต่งบ้านโอ้สารพัดสิ่งค่ะหนูอะ
ชอบอ่านหนังสือแฟนตาซีท่องเที่ยวแต่งบ้านใช่ไหมคะ
พี่ปุ๊กช็อปให้หนูหน่อย
ได้เลยอ่ะหนูเอาอันนี้ไปเลย
เย็นไหมอะ
ลิงตกใต้ต้น
ฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องแฟนตาซีแน่นอนแค่ชื่อลิงตกใต้ต้นเนี่ยเป็นต้นนะคะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ
อ๋อค่ะ ต้องเปิดคำนำก่อนนะคะจริงๆแล้วการอ่านหนังสือที่ดี จะน่าสนใจไม่น่าสนใจนี่นะต้องดูคำนิยมหรือว่าคำนำก่อน
คำนำปกหลังเนี่ยนะคะ
นะคะ ใช่ นะคะ
ก็แล้วแต่กลวิธีของแต่ละคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนผลกลับมายังไงถึงทำให้เราเดินหน้าต่อมาจนถึงขนาดนี้ค่ะ
คือ เรื่องแรกเนี่ย มันมีหนังสือ อยู่จริง อยู่ในบ้านคนอยู่จริง
อืม
อันนี้เพราะว่าเราเราถอดบทเรียนตั้งแต่สี่ห้าสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เข้ามาที่โครงการในปีละตกแสนกว่าเล่ม แต่ก็มีข้อเท็จจริงอีกข้อหนึ่งว่าจริงๆแล้วมีหนังสือดีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ
ค่ะ
เราต้องบริหารจัดการมาให้ได้ว่าไอ้เศษกระดาษหรือว่า
ืม
หนังสือที่มีคุณภาพฉีกขาดหรือว่าไม่
ไม่พร้อมกับการอ่านนะคะ
ข้อมูลไม่อัปเดตไม่ เราเราจะจัดการกับมันยังไง
อ่า
ตอนนี้เราเราใช้วิธีการว่าเศษกระดาษที่มันติดมาเนี่ยเราเราเอามาขาย
ค่ะ
แล้วเอาเงินเข้ากองทุนพิมพ์หนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กปฐมวัยซึ่งหนังสือประเภทนี้
อืม
อ๋อ
ขาด
อ๋อ
คือมันเป็นหนังสือประเภทที่แบบเด็กๆใช้แล้วมันก็อาจจะชำรุดเวลามันผู้บริจาคเข้ามามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมาถึง
อืม
ค่ะ
อืม
เราก็เลยทำทำต้องพิมพ์แหละเรานั่งรอบริจาคไม่ไหว แต่เราใช้วิธีการไปนั่งทำต้นฉบับกับชาวบ้าน
ค่ะ
กับหมู่บ้านเมื่อเมื่อสองปีก่อนที่จะได้ที่เรามีการอบรมเทคนิคการเล่านิทานให้กับชาวบ้านเราก็ไปทำต้นฉบับกับผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเราก็เอาต้นเอาเนื้อเรื่องในหมู่บ้านนั้นมาพิมพ์ให้เขา
อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องแบบว่าอาสาสมัครวาดด้วยนะอาสาสมัครเขียนด้วยนะแล้วเงินก็เงินมาจากการขายกระดาษ
อืม อืม อืม
ก็ตอน
จะทำให้เราบริหารจัดการแล้วก็โครงการนี้อยู่ได้อย่างยืนยงขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะพี่ปุ๊ก
นะคะเพราะว่า หนึ่งละมีรายได้ในการมาบริหารแล้วก็เป็นรายได้ที่สะท้อนกลับไปยังประชาชน
ครับ
ถามน้องๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับทางกระจกเงาสักนิดหนึ่งน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการมาช่วยในโครงการนี้แหละค่ะ หนังสือตู้เย็นเนี่ยแหละค่ะตู้เย็นหนังสือเนี่ยค่ะ
ก็ หลายอย่างนะครับ
เช่น
ก็ก่อนอื่นเลยก็ เริ่มจากการเรียนรู้การติดตู้เย็นครับ การติดสติกเกอร์ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้คัดแยกหนังสือหลาย ๆ ประเภททำให้เรา รู้ว่าเล่มนี้มีเนื้อหายังไง
อืม
ดียังไงก่อนที่จะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ
เราก็อ่านเองซะก่อน
อืม
ใช่
<laughs> กลายเป็นนักอ่านหน้าใหม่เพิ่มขึ้นอีก
ใช่ไหมคะ โอ้โหนี่ ได้รับประโยชน์มากมายนะคะตั้งแต่คนทำงานคนบริจาคของคนได้อ่านหนังสือถือว่าเป็นโครงการที่ดีหากว่าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นร่วมบริจาคหนังสือก็ดีร่วมบริจาคตู้เย็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะหรือบางคนบอกผมบริจาคเป็นงบประมาณแล้วกันผมไม่สะดวกทั้งสองอย่างนะคะหรือบางคนบอกขอรับตู้เย็นไปตั้งที่ชุมชนก็ตามนะคะติดต่อได้ที่หมายเลข
ครับ ก็หมายเลขที่มูลนิธิฮะเก้าเจ็ดสามสองสองสามหกถึงเจ็ดนะครับต่อมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือต่อเข้ามาที่มูลนิธิก่อนแล้วเดี๋ยวเบอร์ภายในก็จะมีเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้
อืม
ใช่ช่วยกัน
ทั้งบริจาคหนังสือบริจาคตู้เย็นหรือต้องการเอาตู้หนังสือไปลงในชุมชน
ค่ะ
หรือต้องการบริจาคงบประมาณ
ได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดช่วยกันนะคะนี่ก็เป็นโครงการดีๆของมูลนิธิกระจกเงาอีกหนึ่งโครงการนะคะ
ค่ะ